จุดเด่นของเจ้าชะตาราศีกรกฎนะคะ การงานได้เกษตราธิบดีโดยดาวพระอังคารขยันขันแข็งได้ดาวพระอังคารอยู่แล้วมีความขยันในการงาน และก็จะได้เงินมาเพราะดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวการเงินได้ตำแหน่งราชาโชค งานดีเงินดีมีความสุขแล้วเรื่องของความรักรอระยะเวลาสักนิดหนึ่งอย่าไปเร่ง เพราะเป็นช่วงจังหวะของสายมูมากกว่า เพราะดาวพระเกตุบเล็งลัคนาช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะการทรยศคดโกงหักหลังถูกหลอกลวงอาจจะเกิดขึ้น เพราะหลังจากวันที่ 18 มิถุนายนที่ดาวพระเกตุเนี่ยมาเล็งลัคนา ก็ได้ตำแหน่งเกษตรแรกเรือนในเรือนของดาวพระราหูที่ดาวพระราหูสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพฤหัสบดีที่ดาวพระพฤหัสบดีมาสถิตอยู่ในเรือนลาภโชคลาภกุมกับดาวพระมฤตยูตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน 2567 50 เนี่ยเลขโชคลาภของชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎที่มีโอกาสเรื่องของศาสตร์เร้นลับสิ่งเร้นลับการเดินทางไกลการประสบความสำเร็จหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือหนุนนำเจ้าชะตาที่ดาวพระฤหัสบดีเป็น 11 แก่ลัคนาจะฟุ่มเฟืองคนลือเรื่องลาภเหลือหลายรวยแน่นอนดีแน่นอนประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนในสิ่งที่คิดอ่านและจะลงมือทำก็ลงมือได้เลยเพราะดาวพระอังคารได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายน 2567 จนถึงวันที่ 13 กรกฎาคม 2567 เพราะฉะนั้นโอกาสนี้นะราศีแม่ธาตุที่เป็นเรือนการงานเนี่ยยิ่งใหญ่ยิ่งนักหนุนนำด้วยดาวพระอาทิตย์ที่เป็นดาวการเงินได้ตำแหน่งราชาโชคดาวพระศุกร์น้ำในเรือนของดาวพระพุธที่มากุมลัคนาหลังจากวันที่ 27 มิถุนายนในเรือนน้ำที่ยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นน้ำในแม่น้ำลำคลองหรือน้ำในมหาสมุทรเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจะมีโอกาสประสบความสำเร็จเจอเพื่อนฝูงที่ถูกใจนำพาไปสู่การเงินที่ยิ่งใหญ่และการงานที่ยิ่งใหญ่เรื่องของความรักรอเวลาสักหน่อยหนึ่งให้ดาวพระเสาร์เนี่ยซึ่งเป็นดาวแห่งความรักคู่ครองไปสถิตที่สุภภพสักหน่อยเพราะตอนนี้ไปสถิตที่ทุสถานภพก็ยังอยู่ในช่วงที่ความรักคู่ครองปลิวมาแล้วก็ปลิวไปเพราะฉะนั้นอย่าไปโฟกัสนะคะให้โฟกัสเรื่องงานกับเงินซึ่งเราจะได้อย่างแน่ๆอยู่แล้วในเรื่องของการเรียนการศึกษาก็มีโอกาสข้ามน้ำข้ามทะเลหรือไปเรียนในสถาบันต่างชาติก็ได้นะคะและมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยอำนาจแห่งดาวพระมฤตยูที่กุมกับดาวพระพฤหัสบดีที่จะนำพาท่านไปสู่โลกทัศน์ที่ยิ่งใหญ่และนวัตกรรมในรูปแบบใหม่ที่ยิ่งใหญ่นะคะค่ะก็ขอให้ชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎและทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ